สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับการเอาของเล่นเฌอแตมมาทำสไลม์นะ ก็ครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าน้องๆได้ดูกันนะ แม่ก็เอาที่ปั่นน้ำผลไม้เฌอแตมมาทำสไลม์ ปรากฏว่าไม่สำเร็จนะคะ แล้วก็ของเล่นตอนที่แม่ถ่ายคลิปอะก็ดูเหมือนพังใช่ไหม ไม่ปั่นเลยใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันก็เกือบเกือบจะพังค่ะ คือหลังจากนั้นน่ะมันปั่นได้แบบหนืดๆ ไม่ค่อยยอมปั่นนะ สงสัยว่ากาวจะเข้าไปติดในในตัวที่ปั่นแล้วมันจะหนักเกินไป แม่ก็เลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ คือแม่ไปซื้ออันใหม่มาให้เฌอแตมแล้ว เพราะว่าไว้ให้เฌอแตมเล่นปั่นน้ำผลไม้ อันใหม่แม่ซื้อมา ราคาไม่แพงเลย ซื้อที่ไดโซะ เดี๋ยวไว้แม่จะเอามารีวิวให้ดูนะ มันเจ๋งมากค่ะอันใหม่ วันนี้มาอันนี้ มันเป็นที่ผสมแป้งเค้กนะคะ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันก็เหมือนใกล้จะเสียอยู่แล้วนะ ไม่ใช่เพราะแม่นะเนี่ย อุ้ยนี่ปั่นแรงกว่าอันนั้นนะ แต่ว่าบางทีมันไม่ติด อ่ะ ตอนนี้ติด คือบางครั้งมันก็ไม่ติดนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยดูมีความเป็นไปได้ว่ามันจะสำเร็จนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ มันเหมือนจริงมากเลยนะ ดูมีการอย่างนี้ได้ด้วย สไลม์วันนี้นะคะ แม่จะใช้สไลม์นี่เลย เซตสไลม์ของแม่ปูเป้นะคะ คือของแม่เอง เราก็มาเริ่มใส่ส่วนผสมกันก่อนค่ะ เริ่มที่กาวนะ ใช้กาวใสนะคะ ประมาณนี้นะ วันนี้แม่ทำสี สีเขียวดีกว่า เรามาลองทำเค้กสีเขียวกัน ใส่สีเขียวไปสองหยดนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องผสมสีกับกาวเข้ากันก่อนใช่ไหม เอาแล้วนะคะ นี่มันเปิดไม่ค่อยติดอยู่แล้วนะเนี่ยเสียงปั่นน่ากลัวมากเลยค่ะ นี่เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาสไลม์ค่ะ น้ำยาสไลม์นะคะ ของแม่นะ ก็คือใส่ลงไปครึ่งหนึ่งของกาวค่ะ ใส่ทีละนิดนะ แม่ว่าเครื่องจะไหวไหมเนี่ย ลองดู นี่ เอ้า <laughs> มี มีความกระเด็นนะคะ นะ โอ้ มันได้อยู่นะ โอ้โหกระเด็นน่ากลัวมากเลยอะ น้องๆอย่าเล่นกันนะคะ มันเลอะเทอะมาก นี่แม่ นี่แม่ทำให้ดูนะ จะได้รู้ว่าเป็นยังไง แต่มันเริ่มเป็นสไลม์แล้วค่ะ เลอะมากเลยอะ มันได้อยู่นะ โอ้ ตีขึ้นเป็นครีมแล้วค่ะ เหมือนขนมเค้กมากเลยอะ โอ้ได้ได้ใช้ได้ แม่จะบอกก่อนนะ อันเนี้ยค่ะ เครื่องเนี้ยแม่ซื้อให้เฌอแตมตั้งแต่สองขวบกว่าๆ แล้วทีนี้มันปั่นแรงมาก แม่ก็เลยถอดถ่านเอาไว้นะคะ คือเวลาเฌอแตมเล่นน่ะจะไม่มีถ่านเป็นเฉยๆ เพราะมันปั่นแรงแม่กลัวโดนนิ้วเฌอแตมค่ะ แต่ดูสิ แม่เอามาทำสไลม์ได้อะ ปั่นแรงมากเลยค่ะ จะไม่ไหว ขนาดหนักอย่างนี้นะ ก็ยังจะปั่นอยู่เลยอะ มา เรียบร้อยนะคะ สำเร็จนะ เครื่องนี้นะ แต่สร้างความเลอะเทอะมากมายพอสมควรนะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ก็จะถอดถ่านเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเครื่องนี้ปั่นแรงเหลือเกิน แม่กลัวเฌอแตมเล่นแล้วจะเจ็บนิ้ว ครั้งนี้สำเร็จนะ เครื่องไม่พัง สไลม์ก็เป็นสไลม์ด้วย เป็นอะไรเนี่ย สีเหมือนอะไร ขนมชั้น ว้าว นี่นี่นี่ ออกมาสวยงามถูกใจนะคะ เรียบร้อยค่ะ สำหรับการเอาของเล่นเฌอแตมมาทำสไลม์นะคะ เครื่องนี้สุดยอดปั่นแรงมาก ทำสำเร็จ เดี๋ยวแม่ต้องไปล้างให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เฌอแตมจะเอาไปเล่นนะ สำหรับเซตสไลม์แม่ปูเป้นะคะ ถ้าน้องๆสนใจตอนนี้แม่มีวางขายที่ร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนานะคะ ร้านของพี่ออย กับที่เพจแม่ปูเป้ช็อปนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ ถ้าสนใจ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ